สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถกกันเรื่องประเด็นร้อนนายกแพทองธารเข้าเฝ้าถวายสัตย์ได้หรือไม่ได้ วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมแล้วนะคะ ครม.ใหม่นำโดยรักษาการนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรวมทั้งนายกแพทองธารนะคะเข้าร่วมถวายสัตย์กับในหลวงนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ การที่ครม.จะสามารถปฏิบัติราชการมีการถวายสัตย์ปฏิญาณก่อน แต่สถานะของการเป็น รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีมีผลตั้งแต่ วันที่ในหลวงนะคะทรงลงพระปรมาภิไธยค่ะ นี้มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่ต้องการให้แพทองธารชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยนี้ได้บริหารประเทศเนี่ย หลังจากที่ได้ยื่นเรื่องกับศาลรัฐธรรมนูญประเด็นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว เมื่อทราบว่า ในการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยนั้น นายกรัฐมนตรีได้พ่วงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเกิดขึ้น นั่นหมายถึง ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นแพทองธารยังอยู่ในชุดครม.ค่ะ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นคนของพรรคเพื่อไทย ภายใต้หัวหน้าพรรคที่ชื่อแพทองธารค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวประเด็นขึ้นมาว่า กลุ่มสวกลุ่มหนึ่งนะคะเตรียม รวมทั้งหลายท่านนะคะมีหลายส่วนเหมือนกันเตรียมทั้งกลุ่มสวท่านหนึ่งเตรียมที่จะ ทำเรื่องร้องเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเอาผิด นะ ช่องทางไหนที่จะเอาผิดได้ ก็จะดำเนินการในเรื่องนี้เราจึงมาคุยกันในประเด็นนี้ค่ะส่วนที่จะเรียนนี่นะคะดิฉันขอเรียนว่าอย่างนี้ค่ะส่วนหนึ่งละค่ะนักกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนี่ก็มีความรู้ความสามารถไม่น้อย เอามองแต่แค่แคนดิเดตนายกคนที่3นะคะคุณชัยเกษม คุณชัยเกษมเนี่ย จบทั้งในด้านกฎหมาย แล้วก็จบทั้งจากไทย เกียรตินิยมอันดับ2นะคะแล้วก็ไปเรียนต่อด้วยทุน นะคะรัฐบาลไทยที่สหรัฐอเมริกา นะคะเอาเป็นว่าจบด้านนี้มาแล้วก็มาทำงานรับราชการ เริ่มตั้งแต่อัยการในที่ต่างๆอธิบดี ต่างๆแล้วก็มีประวัติได้บริหารงานในตำแหน่งข้าราชการระดับสูง ตามที่ดิฉันบรรยายไว้ในคลิปหนึ่งท่านไหนที่สนใจและยังไม่ได้ฟังเรียนเชิญไปฟังย้อนหลังนะคะในคลิปที่ชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน นายกรัฐมนตรีไทยยังเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะคลิปนั้นเชิญดูได้เลยค่ะ ทีนี้วกกลับเข้ามานะคะทำไมดิฉันถึงกล้าพูดอย่างนั้น แล้วก็กล้าพาดว่าสวควรไปพัฒนาความรู้ตัวเองใหม่ ก่อนที่จะออกมาโวยวายหรือนำเสนอข้อคิดด้านนี้ ที่มีความรู้ความเข้าใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาก และอยู่ในแวดวงของรัฐธรรมนูญมาเป็นเวลาหลายสิบปี คนหนึ่งนั่นก็คืออาจารย์วิษณุเครือนาม อาจารย์วิษณุเครือนามนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ หลังจากที่มีประเด็นผู้สื่อข่าวถามในประเด็นว่านางสาวแพทองธารสามารถเข้าถวายสัตย์ได้หรือไม่ ซึ่งนายวิษณุเครือนามก็ได้ตอบไปว่านางสาวแพทองธารสามารถเข้าถวายสัตย์ได้ เราก็มาคุยตรงส่วนนี้ดูค่ะ สรุปนะคะ หลายกูรูหลายอาจารย์ทางด้านกฎหมาย ให้ความเห็นไว้อย่างนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยนำรายชื่อครม.ฉบับแพทองธาร 2 ขึ้นทูลเกล้าในวันที่ 27 มิถุนายนค่ะ และในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าลงวันที่ 30 มิถุนายน ศาลต่อมาศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ตัดสินในเรื่องของความผิดนายกแพทองธาร แต่รับเรื่องร้องเรียนไว้เพื่อพิจารณาและมีมตินี้เพื่อผลประโยชน์เพื่อความยุติธรรมเพื่อความโปร่งใสในการดำเนินการสืบสวนไต่สวน ยังไม่ได้ตัดสินมูลความผิดว่าถูกหรือผิดเพียงแต่อยู่ในขั้นตอนของการรับเรื่องไว้ค่ะ ซึ่งรับเรื่องไว้ในวันที่ 1 กรกฎาคมและมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ นั่นหมายถึงศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมสิ้นสุดลง ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี เป็นนายกอยู่นะคะ แต่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งไม่มีข้อกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องรัฐมนตรีเลยค่ะ จึงสามารถทำหน้าที่ไปถวายสัตย์ปฏิญาณตน ส่วนหน้าที่อื่นๆนะคะทำได้หลังจากการปฏิวัติ คือพูดง่ายๆว่าหน้าที่อื่นที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีหลังจากถวายสัตย์แล้ว ก็สามารถทำงานในบทบาทหน้าที่นั้น หน้าที่นี้ของนางสาวแพทองธารก็คือทำงานในบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จนกว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกมา สว ไม่ทราบว่าต้องการที่จะขจัดนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย หรือความรู้ความเข้าใจทางด้านกฎหมายของท่านมันไม่มีมากพอไปอัปเดตเรียนรู้ใหม่ สวัสดีค่ะ